สวัสดีเพื่อนๆชาวสามช่าเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม เมื่อรอบที่แล้วนะครับ ที่เราถ่ายไปนะน้องฟองน้องฟอง ตั้งเสียงไปไม่ได้มาเปลี่ยนแผ่นเดี๋ยววันนี้มาเปลี่ยนแผ่นนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงฮะ รอบที่แล้วเป็นแผ่นเดิมนะรอบนี้เป็นแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์นะฮะลงทุนซื้อฟิล์มเอ็กซเรย์มากี่หมื่นนะ
ซื้อมาหกร้อย
ฮะ
ซื้อมาหกร้อยครับ
หกร้อย
หกสิบสามบาท
หกสิบสามบาท ฟิล์มไม่เท่าไหร่ค่าส่งแพงใช่ไหม
ใช่ครับฟิล์มแผ่นละสิบบาท ค่าส่งสี่สิบบาท
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม เปลี่ยน ทำให้รอบนี้ก็ เดี๋ยวก็ไปขายอีก
ครับรอบนี้น่าน่าจะขายกันทำไปปุ๊บขายปั๊บเลยครับ เพราะประธานใช้ผมหมุนใต้ท้อง
โอ้โห เดี๋ยวให้กูมุดแหมรอบที่แล้วมาทอดร้อนๆมึงให้กูมุด
โอ้
มุดมั่งดิจะได้รู้สึก
พื้นที่ผมคับแคบแท้
ร้อนไหมล่ะ
มันไม่ร้อนนี่ แต่มันคับแคบไปหมดเลย
เออเนี่ยเองตัวเองเล็กก็พี่เองไงครับแคบเลยแล้วพี่อะ
นะ
โอ้
พี่
นะฮะใครก็ แผ่นโฟมแผ่นฟิล์มยืดนะ จากมาปรุงมาเปลี่ยนนะทักหากันได้ครับผม เปลี่ยนให้ได้ ตั้งเสียงให้ได้นะครับพอปูปูปลาครับ ไม่เป็นช่างเป็นช่างหรอกพอให้เพื่อนฝูงได้ ใช้งาน
ตั้งตั้งไปตั้งมาอาจจะดีกว่าช่างก็ได้ฮะ
เฮ้ย โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเรารับฟังเสียง สักพักใหญ่ๆ เนี่ย ของผมรอบที่แล้วเปลี่ยนเอาเป็น เป็นไอแผ่นไอ น้ำเกลือก็ยืดแล้ว
หายเลยอ่ะ
ถ้วยก็รั่วตั้งเสียงก็ไม่ค่อยได้ เสียงมันยังไงไม่รู้ตั้งมันไม่แน่นอะ ถ้วยมันรั่วต้องไปหาถ้วยใหม่ไปฟังของพี่
เดี๋ยวไปหาถ้วยที่ไหนอะพี่ เดี๋ยวผมถามป่าให้
หลังบ้านเนี่ยถ้วยชามเยอะแยะ
เออมาเอามาครอบไปก่อน
<laughs> โอเคครับผม
ตูดแต่น่าจะเบลอ
รอฟังเสียงนะครับ